สวัสดีครับผมสองคงเอฟเอกรุ๊ปครับ
วันนี้เราเจอกับเอมานะชัยนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยชกมั้ง
ครับ
วันนี้ร้อยสามสิบหก
ครับผม
เกินสองปอนด์เมื่อเช้า
ครับ
เป็นไงผ่านเฉลยตอนนี้นะ
ผ่านละ
ซ้อมอยู่ไหนอะ
เอฟเอกรุ๊ปครับ
เอเบกคุ้มนะกี่วันเบ็ดเสร็จ
ซ้อมรอมาได้ประมาณสองสามอาทิตย์ได้ครับเลย
เราน้ำหนักปล่อยๆสูงเท่าไหร่ครับ
หกสิบหกหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบครับ
ปีนี้เราอายุ
ยี่สิบสามครับ
ชกมารวมๆร้อยกว่านะสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ร้อยกว่าครับ แพ้ครับ
แพ้หมดเลยแพ้มากี่ไฟติดละ
สามสี่ไฟครับ
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
คุมกี่โลรอบนี้
ก็มีคุมห้าโลกว่าๆได้ครับ
เราก็เพศเปิดเกมนะ
ครับ
เห็นไหมมานะชัยสไตล์ไง
เห็นครับ
เราน่าจะความสูงยาวเราได้ได้หนาได้ลอยหน่อยนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
หนองคายครับ
อ้าวบอกแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่รอง
ฝากพี่น้องชาวหนองคายช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีครับโอเค มานะชัยตอนนี้สีเสื้ออะไรตอนนี้
ของเซเว่นฟาร์มครับ
เจอกับสองวังโขงเคยปะทะยัง
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยโอ้ยร้อยสามหกเลยเหรอ
ตอนแรกร้อยสามห้า
อ๋อมาเป็นไงเมื่อเช้า
ก็พอดีครับพอพอร้อยสามหกครับ
ก็ซ้อมอยู่กับพี่ป๋องนะกี่วันแล้วเลย
ก็สักสามอาทิตย์ได้ครับ
น้ำหนักปล่อย
ไปปล่อยหกสิบ
ๆเราประเภท
เครื่องครับ
ชกมากี่ร้อยเนี่ย
ก็
เราหายหลายหลายร้อยเราชกมาเราหายไปไหนมาพักนึง
ก็ พักร่างกายครับ
แล้วกลับมากี่ไฟต์แล้ว
กลับมาได้ ไฟหนึ่งแล้วครับ
ล่าสุดเป็นไง
แพ้พี่โคจสารครับ
วันนี้เจอสองวังโขงนี่เขาประเภทยังไงเห็นไหม
ก็ เข่าดุดันครับ
อ่าลูกหลานจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากไปขับเชียร์นะวันนี้
นี้ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
โอเค